ใครอยากหน้าเด็กนะ ต้องตัวนี้เลยนะจ๊ะ Sleeping Mask หรือว่ามาร์กหน้าเด็กของพี่ตั๊กอยากให้ทุกคนเปิดใจนะ ทุกคนลองดูและทุกคนจะหลงรักมาร์กหน้าเด็กตัวนี้ของพี่ตั๊กเลย ใครที่มีปัญหาพวกฝ้ากระหรือว่าหน้าไม่สดใสหมองคล้ำนะคะ มีริ้วรอย ผิวไม่กระชับ ผิวย่นยานเนี่ย จบปัญหาตัวเดียวเลย ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย Sleeping Mask มาร์กหน้าเด็กตัวนี้ของเราจบเลย คือเรามีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็วิตามินแบบต่างๆนะคะ รวมอยู่ในนี้เข้มข้นมากๆเลย แต่เนื้อบางเบานะ ทาแล้วไม่หนักหน้าเลย คือมาร์กหน้าอย่างพี่ตั๊กเนี่ย ทุกคนอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำล้างหน้า แล้วก็มาร์กพอมาร์กเสร็จปุ๊บแบบอย่างพี่ตั๊กนี่ แล้วก็ไปนอนเลยจ้า ไปนอนเลย ตื่นเช้ามา ให้ทุกคนสังเกตหน้าตัวเองเลย มันจะเด้ง มันจะนุ่ม มันจะใสมากๆเลยนะจ๊ะ อ่ะ โปรวันนี้นะ ช่วงแนะนำตัวนะจะพิเศษให้เลยนะ หนึ่งกระปุกค่ะ หนึ่งกระปุก สามร้อยเก้าสิบ สองกระปุกนะคะ สองกระปุกก็ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ และถ้าเกิดว่าเป็นห้ากระปุกเนี่ย ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเจ็ดกระปุก พี่ตั๊กแถมให้อีกหนึ่งกระปุกเป็นแปดนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะจ๊ะทุกคน จำชื่อนี้ไว้เลย ใครอยากหน้าเด็กต้อง Sleeping Mask ตัวนี้ มาร์กหน้าเด็กของพี่ตั๊ก และทุกคนจะหลงรักจ้า